วันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปศุสัตว์จังหวัดระนอง พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดระนอง ลงพื้นที่ ณ ค่ายรัตนรังสรรค์ กองพันทหารราบที่สอง กองทหารราบที่ยี่สิบห้า ตำบลราชกรูด อำเภอเมืองระนอง เพื่อบูรณาการช่วยเหลือแก้ไขปัญหาสุนัขจรจัดเชิงรุก โดยทางปศุสัตว์ได้ดำเนินการผ่าตัดทำหมันเพื่อคุม วันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางสาววรรณี แสงใสศรี เจ้าพนักงานสัตวบาล สำนักงานปศุสัตว์อำเภอเมืองระนอง ลงพื้นที่ออกบริการผสมเทียมของเกษตรกรพื้นที่ตำบลปากน้ำ ตำบลหาดส้มแป้น ตำบลบางนอน จำนวนโคสี่ตัว วันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปศุสัตว์จังหวัดระนอง พร้อมด้วยนายจิรเดช ลาภขุนทด เข้าร่วมพิธีวันพระบิดาแห่งฝนหลวง เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยนายปิยพงษ์ชูวงศ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดระนอง รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดระนองเป็นประธานในพิธี วันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปศุสัตว์จังหวัดระนอง พร้อมด้วยนางสาวจินตนา ตันเวชศิลป์ นายสัตวแพทย์ชำนาญการ และเจ้าหน้าที่กลุ่มพัฒนาคุณภาพสินค้าปศุสัตว์ ลงพื้นที่ตรวจติดตามโครงการอาหารเสริมนมโรงเรียน ภาคเรียนที่สอง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในพื้นที่อำเภอเมืองระนอง จังหวัดระนอง วันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายพงศักดิ์ คุณพวงศ์ รักษาการในตำแหน่งปศุสัตว์อำเภอกะเปอร์ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สำนักงานปศุสัตว์อำเภอกะเปอร์ และเกษตรกรกลุ่มผู้เลี้ยงโคเนื้อบ้านชิมี ร่วมกันออกฉีดวัคซีนปากและเท้าเปื่อย ให้แก่โคและแพะในพื้นที่อำเภอกะเปอร์ จังหวัดระนอง วันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปศุสัตว์จังหวัดระนอง เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการปฏิรูปที่ดินจังหวัดระนอง ครั้งที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีนายปิยพงษ์ชูวงศ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัด รักษาราชการจังหวัดแทนผู้ว่าราชการจังหวัดระนอง เป็นประธานในการประชุม พร้อมด้วยคณะกรรมการปฏิรูปที่ดินจังหวัดระนอง เข้าร่วมประชุมณศาลากลางจังหวัดระนอง วันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปศุสัตว์จังหวัดระนอง มอบหมายให้นางสาวจินตนาตันเวชศิลป์ นายสัตวแพทย์ชำนาญการ และเจ้าหน้าที่กลุ่มพัฒนาคุณภาพสินค้าปศุสัตว์ ปฏิบัติงานร่วมกับนายพงศักดิ์คุณพวงศ์ ปศุสัตว์อำเภอสุขสำราญ ลงพื้นที่ตรวจติดตามสถานที่จำหน่ายเนื้อสัตว์ ตามโครงการเนื้อสัตว์ปลอดภัยใส่ใจผู้บริโภค ปศุสัตว์โอเค ณ อำเภอสุข วันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปศุสัตว์จังหวัดระนอง พร้อมด้วยนางสาวพมรินทร์ โชคสุทินสกุล นักวิชาการสัตวบาลชำนาญการ ปศุสัตว์อำเภอสุขสำราญ และเจ้าหน้าที่กลุ่มส่งเสริมและพัฒนาการปศุสัตว์ ร่วมฝึกอบรมให้แก่เกษตรกร ตามโครงการพัฒนาศูนย์เรียนรู้และเพิ่มประสิทธิภาพ การผลิตสินค้าเกษตรในพื้นที่อำเภอสุขสำราญ โดยมีนายสุวัฒน์สุวัฒน์อ่อนวงศ์วันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายธีรเทพชัยวิสูตร เจ้าพนักงานสัตวบาล สำนักงานปศุสัตว์อำเภอกระบุรี ลงพื้นที่ฉีดวัคซีนป้องกันโรคปากและเท้าเปื่อยในโค วันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปศุสัตว์จังหวัดระนอง พร้อมด้วยนายพินิจสวัสดีรักษา ผู้อำนวยการศูนย์วิจัยและพัฒนาอาหารสัตว์ชุมพร ด่านกักกันสัตว์จังหวัดระนอง และเจ้าหน้าที่สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดระนอง ร่วมจัดพิธีมอบหญ้าอาหารสัตว์พระราชทาน และถุงยังชีพสำหรับสัตว์ เพื่อเตรียมความพร้อมในการให้ความช่วยเหลือเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์ ในพื้นที่อำเภอกระบุรี จังหวัดระนอง โดยมีนายประภาสขุนพิทักษ์ นายอำเภอกระบุรีเป็นประธาน ณ ลานหน้าเทศบาลตำบลจปร อำเภอกระบุรี